สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การปั่นจักรยานกับ Training with Jack สัปดาห์ที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเรามาซ้อมโปรแกรมซ้อมนะครับสำหรับมือใหม่ หรือมือเก่าที่หยุดไปนานนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ว่าเอ๊ะโปรแกรมซ้อมนี่เป็นยังไงนะครับ คลิกดูที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้ก่อนนะครับผมโอเคสำหรับสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ย จะพิเศษกว่าสัปดาห์อื่นนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยเราจะซ้อมกันสัปดาห์ละ สาม วันนะครับ แต่ว่าสัปดาห์แรกเนี่ยเราซ้อม สี่ วันนะครับ คือปกติวันจันทร์เป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่า ของสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยวันจันทร์เราซ้อมนะเป็นการอุ่นเครื่องนะครับผม ซึ่งโค้ชซ้อมวันนี้นะครับก็คือ หกสิบ min อี เอ็ม นะแล้วมันหมายความว่าไงนะครับ ก็คือหมายความว่า ให้เราปั่น endurance นะครับประมาณโซนหนึ่งโซนสองนะครับเป็นเวลา หกสิบ นาที อ่าวันนี้เป็นการ อุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่อง ซึ่งการปั่น endurance นะครับเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดนะครับของกีฬาจักรยาน เราจะซ้อมอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่เราซ้อมทั้งหมดนะครับผมโอเค แล้วเราจะซ้อมปั่นยังไงนะครับ ก็คือว่า ในทุกๆวันนะครับของการซ้อมนะครับ ช่วง ห้า นาทีแรกเนี่ยผมจะปั่น warm up นะครับ ก็คือเป็นโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้เกียร์เบาๆนะครับ รอบขาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ เป็นการเรียกว่า ปลุกขาให้ตื่นกันก่อนนะ <laughs> พอพอตื่นเรียบร้อยนะครับ ครบ ห้า นาทีอ่ะคราวนี้ผมก็จะเข้าโซนหลักนะครับ ก็คือปั่นโซนสองนะโอเค แล้วปั่นโซนสองปั่นยังไงนะครับอ่าผมใส่ข้อมูลการปั่นไว้ให้ดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับว่าหัวใจเท่าไหร่นะครับ วัตต์เท่าไหร่รอบขาเท่าไหร่นะครับผม โอเค เราก็คุมโซนนะครับ ถ้าใช้หัวใจก็อยู่โซนสองนะ ถ้าใช้วัตต์ก็โซนสองเหมือนกัน ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ประมาณนี้ครับ พูดติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะ <laughs> ก็คือไม่สบายเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะผม โอเค เส้นทางที่เลือกนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นทางราบนะครับ ส่วนใหญ่เป็นทางราบ มีเนินเล็กน้อยนะครับ มีเนินเล็กน้อย โอเค คราวนี้เนี่ยมือใหม่หลายท่านอาจจะงงนะว่าเอ๊ะเราต้องปั่นเร็วเท่าไหร่นะ ความเร็วยังไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่า ความเร็วในการปั่นจักรยานเนี่ย มันมีตัวแปรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความฟิตของคุณนะครับ รวมถึงเส้นทางที่เราปั่นไปด้วยนะ โอ้โห กี่โคลนเยอะเลย อ่ะหลบๆนะ <laughs> โอเค เห็นไหมครับ เส้นทางอ่ะตอนนี้เนี่ยโอ้โห มีเศษอะไรเนี่ย ลูกรังมากมายนะบนท้องถนนนะ เราก็ปั่นเร็วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยางรั่วนะผมเดี๋ยวเกิดไปทิ่มเข้านะครับ แบบนี้นะ เพราะนั้นเนี่ย ความเร็วไม่ต้องไปสนใจนะ สนใจโซนหัวใจโซนวัตต์หรือความรู้สึกของคุณเป็นหลักนะ ความเร็วเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเราขยันตั้งใจซ้อมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวความเร็วมันมาเองนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเวลาที่เราปั่นเจอเนินเอ๊ะเราปั่นโซนไหนนะ ก็คือ มันจะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะว่า เวลาที่เราปั่นขึ้นเนินนะครับ วัตต์หรือว่า power หรือว่าหัวใจเนี่ย มันก็อาจจะขึ้นสูงไปกว่าโซนที่เราต้องการนะครับไม่เป็นไรนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ซีเรียสนะครับผม แล้วพอเราปั่นกลับมาปั่นทางราบปกตินะครับ เราก็กลับมาคุมโซนเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้เนี่ย รอบขาอยู่ประมาณเก้าสิบนะครับแล้วก็ โซนประมาณโซนสอง ต่ำนิดหน่อยนะครับ อ่า ถ้ามันต่ำไปหน่อยนะครับเราก็ เดี๋ยวลอง ปรับเกียร์ให้หนักขึ้นนิดนึงนะครับ แต่เห็นว่า รอบขาผมก็จะตกลงไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ตามสภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะครับว่าอ่าโอเค คุณควรจะใช้เกียร์อย่างไรนะปั่นไปเรื่อยๆคุณจะเก่งเองนะครับผม โอเค ตอนนี้พอได้แล้ว โซนสองนะครับแล้วก็ รอบประมาณเอาให้มันใกล้ๆเก้าสิบเอาไว้นะครับบวกลบไม่เป็นปัญหานะครับผม เวลาพูดก็จะแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าพูดได้แล้วแบบ ถ้าพูดแล้วก็ต้องแบบหยุดเป็นพักๆอย่างนี้นะครับอ่าแสดงว่า ประมาณโซนสองนะครับผม โอเคเราก็ปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบเวลานะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับช่วงท้ายนะครับก็คือห้านาทีท้ายนะครับผมก็จะ warm down ทำเหมือน warm up นะครับก็คือเกียร์เบารอบเก้าสิบถึงร้อยนะครับ เป็นการช่วยเคลียร์กรดแลคติกด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้เรามาถึงอุปสรรคของการปั่นโซนสองของเราในวันนี้นะก็คือว่า เห็นไหมครับผมต้องขึ้นสะพานนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปั่นขึ้นไปยังไงนะครับก็คือปั่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่แน่นอนครับวัตต์มันก็จะเพิ่มนะครับหรือว่าหัวใจก็จะสูงขึ้นเมื่อเราเหนื่อยขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่อยๆนะครับไม่ต้องอัดนะครับผม เนี่ยตอนนี้ power ขึ้นไปโซนห้าไปแล้วนะครับ เพราะว่า ต้องหนีแรงดึงดูดนะ แต่ว่าไม่ต้องอัดนะไม่ต้องยืนโยกอะไรนะครับก็คือ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารู้สึกหนักไปนะครับก็เบาเกียร์ลงหน่อยแบบนี้นะครับ อ่า ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับหัวใจก็ขึ้นนะครับ โอเค เบาเกียร์ คราวนี้ก็ลงนะครับ ลงเนี่ยเราก็ใช้เป็นเวลาให้เราเนี่ย recovery นะครับ ปั่นเบาๆนะครับผม ปั่นเบาๆลงไปนะครับให้ถ้าใครใช้หัวใจก็รอเดี๋ยวหัวใจมันลงไปเองนะครับ ไม่ต้องซีเรียส อ่าถ้ามันชันมากนะครับเราก็ฟรีขาลงไปเลยนะครับ โอเค กลับมาถึงทางลาดนะครับ เราก็ปั่นอยู่ในโซนสองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาปั่นแบบนี้นะครับ คือพยายามทำตัวให้ลู่ลมเอาไว้นะครับทำท่า aerodynamic เอาไว้นะครับ เพื่อว่าให้เราชินนะครับ คืออย่ามาตั้งกันอยู่อย่างนี้นะ <laughs> aerodynamic ฝึกให้ชินนะ หลายท่านอาจจะลง drop อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝึกเป็นการฝึกกล้ามเนื้อท้องด้วยนะครับ จะได้แข็งแรงเวลาเราลงจริงๆเนี่ย เราก็จะได้มีความกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ ลงอยู่ได้นานๆนะครับผม ถ้าใครไม่ได้ก็บน hood นะครับ งอข้อศอกประมาณ เก้าสิบ องศา ก็เป็นท่าที่ aero ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมปั่นมาแล้ว ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปั่นโซนสองกลับบ้านนะครับ แล้วก็เราก็มาสรุปผลการปั่นของวันนี้ด้วยกันครับผม มาดูผลประกอบการของการปั่นวันนี้กันนะครับ ผมใช้ไมค์จักรยาน ไอ จี พี Sport นะครับ รุ่น ไอ จี เอส หกสามศูนย์ เพื่อเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็พอเราปั่นเสร็จปุ๊บนะครับ ข้อมูลก็จะมาอยู่ในโทรศัพท์ของเรานะครับ เขาซิงค์อัตโนมัตินะครับผม โอเค มาเปิดแอปดูกันครับ ไอ จี Sport นะครับ อ่า ซิงค์มาแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลการปั่นวันนี้นะครับ ปุ๊บขึ้นมานะครับ วันนี้ปั่นเป็นระยะทาง ยี่สิบแปดจุดเก้าแปด กิโลเมตรนะครับใช้เวลาปั่นไป หนึ่งชั่วโมง เก้า นาทีนะครับ เขาให้ซ้อม หกสิบ นาทีนะครับ อ่ะ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ความเร็วเฉลี่ย ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หัวใจเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครั้งต่อนาทีนะครับ รอบขาเฉลี่ย แปดสิบสาม รอบต่อนาที แล้วก็ power เฉลี่ยนะครับ เก้าสิบแปด วัตต์นะครับผม โอเค คราวนี้บางคนนะครับที่ใช้ power meter นะครับ อาจจะงงนะครับว่า เอ้ย มันมีค่า เอ็น พี เอ็น พี คืออะไรนะครับ เอ็น พี ของผมวันนี้คือ หนึ่งร้อย วัตต์ เอ็น พี ก็คือว่าค่า power เฉลี่ยที่หักไอตอนที่เราฟรีขาออกไปนะครับ อ่า วันนี้เนี่ยก็คือฟรีขาน้อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยค่า power เฉลี่ย เก้าสิบแปด วัตต์กับ เอ็น พี หนึ่งร้อย วัตต์ ก็คือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ ไอ เอฟ คืออะไรนะครับ ไอ เอฟ ย่อมาจาก intensity factor นะครับ ก็คือค่าความหนักของการซ้อมนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับ ศูนย์จุดห้าเก้า เนี่ยก็คือว่าถ้าผมปั่น ไอ เอฟ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ หมายความว่าผมปั่นอยู่ที่ เอฟ ที พี ตลอดเวลานะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็คือว่า ศูนย์จุดห้าเก้า ก็คือเรียกว่าประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอฟ ที พี นั่นแหละครับ อ่า พูดง่ายๆนะครับ ที เอส เอส คืออะไร คือ Training Stress Score ก็คือค่าความล้าจากการซ้อมนะครับ วันนี้ได้มา สี่สิบ แต้มนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆ เราคุยเรื่องพวกนี้กันไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้พลังงานไป สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลแคลอรี่นะครับผม ว่าโอเค คราวนี้มาดูเป็นแบบเป็นโซน เป็นโซนกันบ้างนะครับ ก็คือ อันนี้เนี่ยในแอปของ ไอ จี พี Sport เนี่ยเขามีโซนความเร็วด้วยนะครับ จริงๆไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ความเร็วเป็นภาพลวงตานะครับผม โอเค heart rate นะครับอ่าวันนี้ผมปั่นนะครับ heart rate โซนหนึ่งเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โซนสอง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือวันนี้เราซ้อมโซนหนึ่งโซนสองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยพยายามให้มันอยู่ตรงนี้ มีโซนสามมาบ้างนะครับ ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าอันนี้เรื่องปกตินะบางทีเราขึ้นเนินมั่งอะไรมั่งหรือหรือบางทีเนี่ยปั่นสวนลมนะครับอ่ามีบ้างไม่เป็นไรนะครับ เล็กน้อยนะครับผม โอเค cadence นะครับ cadence zone ก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับ <laughs> แล้วก็ power zone วันนี้อยู่โซนหนึ่งโซนสองนะครับอ่าโซนหนึ่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โซนสอง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่ามีโซนสามแพร่มานิดหน่อย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เรื่องปกตินะครับผมอันนี้ก็คือสรุปการปั่นของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับเราจะมาซ้อมรอบขากันครับ